สวัสดีค่ะ วันนี้แพรและ Food Diary by CP ขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดระยอง ที่แรกที่แพรจะพาคุณผู้ชมไปนะคะ คือทุ่งโปรงทองค่ะสำหรับการเดินทางมาที่ทุ่งโปรงทองนะคะ แพรก็นำรถมาจอดที่บริเวณชุมชนปากน้ำประแสค่ะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมีให้บริการรถสามล้อ ไปส่งถึงหน้าทางเข้าทุ่งโปรงทองเลยค่ะ เสียค่าบริการเพียงแค่คนละ ห้า บาทเอง ทุ่งโปรงทองนะคะ เป็นป่าชายเลนพื้นใหญ่ที่สุดของจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านแสมผู้ปากน้ำประแสอำเภอแกลงค่ะ ที่นี่เนี่ยมีพื้นที่กว่า หกพัน ไร่เลย แต่เดิมเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ก็จะทำอาชีพประมงค่ะ เลี้ยงกุ้งทำการเกษตร จนกระทั่งธรรมชาติในพื้นที่นี้เนี่ยเริ่มเสื่อมโทรมลงค่ะ หน่วยงานที่ดูแลแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันพัฒนาและฟื้นฟูป่าผืนนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมวิวสวยมากๆเลยค่ะ และตอนนี้เนี่ยแพรอยู่ที่จุดไฮไลท์แรกของทุ่งโปรงทองค่ะ ที่มาของทุ่งโปรงทองเนี่ยนะคะ คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยข้างหลังเนี่ยจะหนาแน่นไปด้วยต้นโปรงค่ะ ซึ่งเวลาใบของต้นโปรงเนี่ยกระทบกับแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะกลายเป็นสีทองเหลืองอลามแบบนี้เลยค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อทุ่งโปรงทองค่ะ และตลอดเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆ นี่ค่ะคุณผู้ชมพอเดินมาได้ประมาณกิโลนิดๆค่ะ ก็จะมาถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ซึ่งก็คือด้านหลังแพรนี่เอง เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วคือวิวสวยมากๆคุณผู้ชม ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ แพรแนะนำเลยว่าให้เดินมาให้ถึงจุดไฮไลท์ตรงนี้นะคะ จะได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอนค่ะ มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็นระเบียงที่ทอดยาวไปจนถึงกลางน้ำเลยค่ะ ซึ่งที่จุดนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถมองเห็นวิวทะเลอ่าวไทยแบบพาโนรามาเลยค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่มาในช่วงเช้านะคะ ก็สามารถมาชมพระอาทิตย์ขึ้นตรงจุดนี้ได้ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่ามุมนี้เนี่ยเห็นชัดทั้งน้ำทะเลและท้องฟ้าเลยค่ะ แพรแนะนำให้มาถ่ายรูปเลย มาถึงจุดสุดท้ายค่ะ ที่อนุสรณ์เรือรบหลวงประแสค่ะ เรือลำนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ปากน้ำประแสค่ะ เพื่อรำลึกถึงภารกิจที่เรือลำนี้ไปประจำการอยู่ที่สงครามประเทศเกาหลีค่ะ และอย่างที่แพรบอกนะคะว่าระยองเนี่ยยังมีสถานที่ทางธรรมชาติที่สวยงาม อย่างเช่นที่นี่เลยค่ะ ทุ่งโปรงทองป่าชายเลน และแพรแนะนำให้คุณผู้ชมเดินเช็คอินให้ครบทุกจุดเลยนะคะ พอถึงจุดสุดท้ายเนี่ยก็ยังสามารถใช้บริการรถสามล้อของชาวบ้าน กลับไปส่งที่ลานจอดรถได้ค่ะ ที่นี่นะคะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มเลยค่ะ พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาชมรายการ Food Diary by CP กันต่อค่ะ
ใหม่ ซี พี Chicken Rib อร่อยลืมปีก เนื้อนุ่มฉ่ำ กินเพลิน กระดูกเดียว
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนริมน้ำปากน้ำประแสค่ะ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ซึ่งที่นี่นะคะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นชุมชนเก่าแก่ค่ะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นท่าเรือประมงขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยคนในชุมชนเนี่ยก็ร่วมกันอนุรักษ์ค่ะทำให้มีบ้านเรือนที่ยังเป็นรูปแบบแบบโบราณดั้งเดิมเลยคุณผู้ชมนี่ ซึ่งทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตเลย ซึ่งแพรแนะนำเลยนะ ใครที่มาระยองเนี่ยห้ามพลาดที่จะมาที่นี่เลยค่ะ และที่นี่ค่ะที่แพรจะไปมหาสมุทร มหาสมุทรเป็นบ้านไม้ตะเคียนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำประแสค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะแต่เดิมเนี่ยเป็นบ้านของอดีตพ่อค้าค่ะ ตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่ หก ค่ะ เจ้าของเนี่ยเขาเลยนำมาดัดแปลงเป็นโฮมสเตย์แล้วก็คาเฟ่เก๋ๆแบบนี้ค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าสถานที่ที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับพี่ซินเจ้าของมาหาสมุทรบูติคโฮมสเตย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห เก๋มากๆเลย เรามาพูดถึงความเป็นมาหน่อยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าทำไมเราถึงมาทำเป็นมหาสมุทรบูติคโฮมสเตย์ได้คะ
อืม เริ่มแรกเลยนะคะ เราเนี่ยทำโฮมสเตย์หลังแรกคือบ้านชานสมุทร คือเดิมเลยครอบครัวเราอะค่ะ
อืม
เป็นครอบครัวชาวประมงเนาะ เมื่อก่อนมันเป็นท่าเรือของเราเองเนาะ คุณพ่อขายกิจการปุ๊บ
อืม
ท่าเรือของเราก็ว่าง เราก็ดัดแปลงบ้านให้เป็นที่พักซะเลย
อ๋อ
เป็นรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในชุมชนเราอะไรเงี้ยค่ะพอหลังนั้นนะคะเริ่มเปิดได้ปีที่หก
ค่ะ
คนในท้องที่อะค่ะเริ่มขายที่
ค่ะ
แล้วก็คือเป็นหลังนี้ที่เป็นมหาสมุทร
อืม
ที่เราเห็นก็คือเราก็ซื้อต่อมาแล้วก็ขยายเป็นสาขาที่สอง
มหาสมุทรชื่อเก๋มาก คือมันไม่ใช่มหาสมุทรนะคะ ต้องมาหา
มหาสมุทรใช่ค่ะ
สมุทร ความหมายคืออะไรคะ
ก็คือ เดินเข้ามาหาเราก็จะเจอน้ำอยู่หลังบ้านคือสมุทร
อ๋อ คือเป็นแบบว่ากิมมิคความหมายว่ามาหาเรานะ
ใช่
ข้างหลังเนี่ยเป็นสมุทรอยู่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นโฮมสเตย์
ใช่ค่ะ
ที่นี่นี่คือมีรูปแบบเป็นยังไงบ้างคะ
ของเราที่นี่จะบริการที่พักกับอาหารเช้าเป็นหลักเนาะส่วนกิจกรรมก็คือจะเป็นใครสนใจกิจกรรมไหนคือซื้อแยกเราไม่ได้บังคับ
อือหือ อื
แล้วก็ส่วนอาหารเย็นเนี่ยคือเราจะแนะนำร้านอาหารในชุมชนค่ะเพราะว่าในชุมชนเราก็มีร้านอาหารชาวบ้านอยู่หลายร้านเนาะของเราห้องพักจะมีหลากหลายค่ะห้องสองคนเนี่ยเราจะแบ่งถึงสามประเภท
ม ค่ะ อือหือ
ก็คือถ้าเกิดเป็นชั้นล่างเนี่ย Superior Twin อ่ะจะเหมาะกับผู้สูงวัยคือถ้าเกิดมาเป็น Family เนาะ
อ่า
ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นสไตล์ duplex ที่มีชั้นลอยพวกเด็กๆจะชอบ
โอ
อย่างนั้น
้
แล้วก็จะมีห้อง Family สี่คนห้าคนด้วยอะค่ะใช่
และที่สำคัญนะคะที่นี่อย่างที่บอกไปว่ามีอาหารเช้าด้วย
ใช่อาหารเช้าเราเป็นกริมมิกมากของที่นี่
คืออะไรคะ
ของเราจะไม่ได้เสิร์ฟข้าวต้มเหมือนคนทั่วไปนะคะ
อ่าฮะ
ของเราจะจัดมาเป็นชุดสำรับแบบนี้เลยค่ะ
นี่เล
นี่เลยเป็นอาหารเราจัดหนักด้วยความที่เราเองอ่ะเราไม่ได้ขายอาหารเย็นอาหารเช้าเราก็เลยทดแทนด้วยการจัดหนักให้เลยค่ะ
ย ค่ะ และที่แพรชอบมากๆเลยนะคืออาหารเช้าที่นี่นะคะตามใจเจ้าของค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> ลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะลุ้นเอาตอนเช้าอย่างเดียวค่ะเพราะว่าเราจะหาวัตถุดิบที่ตลาดตอนเช้าค่ะคือเราจะหาของท้องถิ่นนี่แหละมาทำ
คือบอกเลยนะว่ามาพักที่นี่เหมือนเหมือนอยู่บ้านนะเหมือนกลับไปบ้านแบบว่าบ้านแบบคุณเออคุณปู่คุณย่าแล้วก็แบบว่าท่านก็จะแบบทำอะไรให้ทานแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนะ
อ่า คุณปู่คุณย่าใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่
ชอบมากๆเลยงั้นเรามาเปิดดูดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างชอบมากเลยอ่ะเป็นแบบว่าปิ่นโตแบบโบราณซึ่งในแต่ละวันนี่ก็คือเอ่อมีเมนูประมาณสี่อย่าง
ได้ค่ะ เปลี่ยน สี่อย่างค่ะ
เรามีอะไรบ้างเอ่ยสำหรับเมนูวันนี้คะ
วันนี้นะคะอ่ะอย่างแรกเลยเนาะอันนี้จะเป็นปลาค่ะเมื่อเช้าเราได้ก็คือเป็นปลาจาระเม็ดมันจะเป็นปลาจาระเม็ดทอดน้ำปลาราดกระเทียม
อืม อื้อหือ
จะเป็นแบบ ตัวเล็กนิดนึง
น่าทานมาก
ส่วนอันนี้นะคะเห็นมองธรรมดาเนาะแต่รสชาติของเราผัดกะปิค่ะชุมชนนี้เนาะกะปิดัง
ค่ะ
เราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยได้ลิ้มรสว่าเออกะปิที่เนี่ยมันดังมันดีนะเราก็เลยเอามาใส่อาหารเพื่อที่จะให้ลูกค้าลองชิมกะปิประแสก่อน
อืม
แล้วจะได้ถ้าเกิดสนใจก็คือในตลาดเรามีขายส่วนอันนี้เลยเป็นของดีของเด่น
อ๋อ อะไรเอ่ย
ของระยองหมูต้มชะมวงค่ะใครมาถึงระยองจะต้องชิมลิ้มรสอันนี้จะเป็นใบชะมวงค่ะใบชะมวงก็คือจะให้รสเปรี้ยวๆแล้วก็ต้ม
อ๋
ต้มกับหมู
อ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ส่วนอันนี้หมึกต้มน้ำดำ
หมึกต้มน้ำดำค่ะ
จะเป็นหมึกกระตอยนะคะเราจะใช้เป็นหมึกกระตอยเล็ก
แล้วแน่นอนว่าที่นี่นอกจากจะมีอาหารเช้ามีที่พักแล้วที่นี่เขายังมีเป็นคาเฟ่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะซึ่งคาเฟ่นี้คือรองรับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาพักที่นี่หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนน่ะคือพักอยู่แถวนี้หรือว่าคือเขามีแผนที่จะไปที่อื่นแล้วแค่แวะมาชุมชนแถวนี้แต่อยากเห็นวิวหลังบ้านเราไงคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้พักอ่ะคือหมดสิทธิ์ที่จะเข้าใช่ไหมคะเราเลือกเลยที่จะเปิดเป็นคาเฟ่เพื่อที่ให้คนที่อยากเห็นวิวหลังบ้านเนี่ยสามารถเดินผ่านบ้านเราเข้ามาดูวิวหลังบ้านได้ก็เลยเป็นหนึ่งที่มาว่าทำไมถึงเราเปิดเป็นร้านกาแฟให้คนนอกเข้ามาดูวิวได้
อ๋อ อืม ที่นี่เนี่ยก็คือมีทั้งเครื่องดื่มที่เป็นเมนูกาแฟ
ใช่ค่ะ
ชาแล้วก็มีเป็นพวกแบบว่าที่ไม่ใช่กาแฟด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ นี่อย่างอย่างแก้วนี้เป็นอะไรเอ่ย
แก้วนี้จะเป็นนมคุกกี้ค่ะเป็นแบบ signature ของที่ร้านเพราะว่านมที่แบบใส่กลิ่นคุกกี้เข้าไปเราไม่ได้ใส่ตัวคุกกี้แต่เวลาเรากินเนี่ยคือจะมีความหอมหวานของคุกกี้อยู่ในนั้น
อืมหอมมากๆเลยแล้วซึ่งเครื่องดื่มที่เป็นนมสดของที่นี่เนี่ยก็คือเลือกใช้เป็นนมสด ซี พี Magic ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่รสชาติกลมกล่อมเลยได้มาตรฐาน
ค่ะ
อืม แพรอยากชิมอันนี้มากเลย
โอเคค่ะหมูชมวงเลย signature ก่อนเลย
หมูชมวง ซึ่งจะได้แบบมีความเป็น texture ของความของความหนาของตัวใบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีรสชาติอมเปรี้ยวๆนิดๆ
ใช่
หมูที่ที่นำไปตุ๋นปะคะ
ใช่ค่ะตุ๋นค่ะ
ก็จะแบบเปื่อยๆอร่อยอ่ะ
ใช่ พวกหมึกพวกเนี้ยค่ะที่หาที่ตลาดส่วนใหญ่จะเป็นพวกเรือประมงเล็กที่ก็ออกไปหากันไม่ไม่ไกลแล้วก็ตอนเช้าก็เอากลับมาขายเพราะฉะนั้นหมึกอ่ะจะได้ความสด
อืม อือหือปลาหมึกคือแบบไม่เหนียวเลยอ่ะ มันจะมีความกรึบกรึบนุ่มๆนะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีความแบบหวานนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวน้ำนี่คือหวานมากเลยนะน้ำหมึกเนี่ย
หวาน
ซึ่งชุมชนนี้คือส่วนใหญ่เขาเขาทำอะไรกันบ้างอะคะ นอกจากประมงแล้วเนี่ย
ก็จะมีประมงพื้นบ้านเนาะประมงเรือใหญ่แล้วก็จะเป็นแนวเนี่ยค่ะพวกทำกะปิน้ำปลา แล้วก็จะมีอีกอันนึงของเด่นชุมชนก็คือชาใบขลู่แล้วก็ต้นขูเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นตามป่าชายเลนเป็นต้นไม้ที่เป็นน้ำก่อยเนาะเขาก็เลยมาเอาสกัดทำเป็นชา
อืม อือหือ อือหือ ที่นี่คือมีทุกอย่างที่น่าสนใจมากๆ มีวิถีชาวบ้านที่ยังคงความดั้งเดิมอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมถ้ามาพักที่นี่เนี่ยตื่นเช้าไปเที่ยวทุ่งโปรงทองได้
ทุ่งโปงทองใช่
ถ้างั้นให้พี่ซินเชิญชวนทุกๆคนมาที่นี่เลยค่ะ
ค่ะก็คือถ้าเกิดต้องการที่พักแบบเงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาตินะคะแล้วอยากดูวิถีชุมชนจริงๆที่ไม่ได้รับการปรุงแต่งเนาะ เรียนเชิญเลยค่ะชุมชนปากน้ำประแสค่ะ
นี่แล้วก็อย่าลืมมาพักที่นี่หรือว่าถ้ามา one day trip ก็สามารถมาจิบกาแฟสวยๆ ชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ซินมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมกันค่ะ
ได้เลย
ใหม่ชีวาพอกเนื้อหมูมีโอเมก้า สาม มันดีกว่าที่คิด เพราะเลี้ยงด้วย superfood flaxseed น้ำมันปลา และสาหร่ายทะเลลึก สูตรเฉพาะของยูฟาร์ม
กลับเข้าสู่ Food Diary by CP กันต่อนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนริมน้ำปากน้ำประแสค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยยังคงความเป็นชุมชนดั้งเดิม และวัฒนธรรมที่เรียบง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
แย่ สวัสดีค่ะ
โอ้ นี่เราอยู่กับกลุ่มแม่บ้านประจำชุมชนแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ นี่กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
สัตว์ทะเล
ทำรูปสัตว์ทะเล
เป็นค่ะเป็นพวงกุญแจ
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นเหมือนแบบผลิตภัณฑ์ของชุมชนนี้เลย แล้วพี่ๆในชุมชนนี่เขามารวมตัวกันได้ยังไงล่ะคะ
คือจริงๆแล้วป้าๆชุดนี้เป็นจิตอาสา
อ๋อ
คือเวลามีอะไรอ่ะจะเป็นกลุ่มเนี้ยค่ะที่จะออกไปช่วยในชุมชนแล้วเราคิดว่าถ้าเราจะทำอะไรให้ป้าๆมีรายได้จะทำไงกันดีชุมชนเราเป็นชุมชนท่องเที่ยวถูกไหมแล้วก็อยากจะดึงศักยภาพของป้าๆที่เขามีอยู่มาใช้จริงๆทีแรกเราทำเป็นพวงกุญแจเล็กๆก่อนลูกเป็นแค่แค่แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เล็กๆนี้เลย
ง่ายๆใช่อย่างนี้ก่อนถ้าเราทำแค่อันเนี้ยมันก็จะขายได้แค่นี้เราทำเป็นตัวตัวใหญ่หน่อยไหมทำเป็นหมอนอิงอะไรอย่างเงี้ยพี่หน่องก็เลยทำเป็นเป็นตัวสัตว์ตัวใหญ่ขึ้นพอเป็นตัวใหญ่ขึ้นก็ช่วงนั้นขายดีมากก็เลยคิดว่าวัยรุ่นน่ะชอบเป็นกระเป๋า
ค่ะ
อย่างเงี้ยชอบเป็นกระเป๋าที่เป็นเป็นพวกใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนรูปแบบอีกอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมลูก
อ๋อนี่เป็นกระเป๋า
เห็นไหมคะแล้วก็เป็นรูปปลาอย่างเงี้ยอ่า
แล้วนอกจากพวงกุญแจเนี่ยเราเรายังมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่เป็นแบบว่าของประจำชุมชน
มีค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ละ เราก็ทำเป็นของกิน
ค่ะ
เคยเจอแต่ข้าวเกรียบกุ้ง
โอ้
ข้าวเกรียบปลาอะไรเงี้ยเราบอกงั้นลองเอาเคยมาทำซิ
ค่ะ โอ้เป็นข้าวเกรียบเคย
ใช่ ก็ข้าวเกรียบเคย เสร็จก็มีข้าวตังหน้าเคย
โอ
เราพยายาม้เอาทุกอย่างที่ให้มันมันเห็นว่าเนี่ยคือชุมชนที่มันมันเด่นเรื่องนี้อะค่ะ วันไหนว่างก็จะนัดกันแล้วมาทำกัน
ค่ะ
บางคนทุกคนมีงานส่วนตัวอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่บางทีเขาบอกว่าจริงๆบอกว่าเขาอยากจะมาเจอนักท่องเที่ยว
ค่ะ
เขาก็อยากจะทำอะไรให้นักท่องเที่ยวเห็นว่าชุมชนเราอะมีอะไรดี อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็จะมีขนมอย่างเงี้ย
ม ป้าป้าคะทำยากไหมคะ ถ้าแพรแบบว่า <laughs> อยากอยากลองทำสักนิดนึงได้ไหมคะ เอาหน้าที่ที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ ยากมากเลยนะ <laughs> นี่เดี๋ยวแพรทำเสร็จแล้วเดี๋ยวแพรจะเอาไปฝากแฟนๆรายการ Food Diary by CP ค่ะ จะมีใครอยากได้ที่แพรทำไหมเนี่ย <laughs> นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะ เย็บปลากระบอกได้มาน้ำกลับมา
<laughs>
เราเล่นค่ะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นอกจากนี้เลยจะเป็นพวงกุญแจเล็กๆน่ารักแบบนี้ก็ยังมีเป็นนี่เลยหมอนข้างใช่ไหมคะ นี่แล้วนอกจากม้าน้ำนะก็ยังมีเป็นสัตว์น้ำอื่นๆด้วยตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ ปลาวาฬโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะแต่เมื่อกี้ที่แพรทำสักครู่คือตัวนี้ค่ะ <laughs> ซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากได้นี่พวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้นะ สามารถเข้าไปเล่นเกมในแฟนเพจ Food Diary by CP ได้ณตอนนี้เลยค่ะ เขาบอกว่ามาที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยสามารถเที่ยวได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ นี่คุณผู้ชมแล้วมีร้านหนึ่งนะ เป็นร้านเด็ดเลย เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยแซ่บเวอร์ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์มีใครรู้ไหมคะว่าร้านเจ้หน่องแซ่บเวอร์อยู่ที่ไหนเอ่ย
ตรงนี้เองนี่เจ้าของเจ้าของ
อ้าวนี่คือ
เออ
<laughs> เจ้หน่องค่ะ
เจ๊หน่อง
อ้าวคุณผู้ชม
<laughs>
คือเรานั่งคุยกันมาตั้งนานไม่รู้เลยนี่คือเจ๊หน่องเจ้าของร้านเหรอคะ
ค่ะ
โอ้เจ๊หน่องคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ร้านเลยนะคะ
ได้เลย โอเคได้เลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปแซ่บเวอร์กันค่ะ นี่เมื่อสักครู่ที่เราได้ไปนั่งคุยกันตรงนู้นซึ่งไม่รู้เลยว่าเจ๊หน่องเป็นเจ้หน่องแซ่บเวอร์อยากทราบที่มาที่ไปค่ะทำไมถึงเป็นเจ้หน่องแซ่บเวอร์คะ
<laughs> มันเกิดจากเมื่อปีห้าแปดมีถนนคนเดินนะคะ ก็เลยทำเป็นอาหารร้านเล็กๆ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเล็กๆแหละ
ค่ะ
จะเอาวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนพยายามมาใส่ให้มันอันไหนใส่อันนี้อย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ จะทำเป็นแบบนั้นมากกว่า แล้วพอเรามาทำร้านอาหารปุ๊บเราก็อยากให้ทุกคนในชุมชนมีรายได้เหมือนเรา
อ
นึกออกไหมื เราก็เลยคิดว่าถ้าเราอยู่ด้วยเราอยู่ได้ชุมชนก็ต้องอยู่ได้ด้วยกับเราไปอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ประแสเราจะเด่นเรื่องเคย
ม อืม
จะจะมีกะปิถูกไหมเราก็มา
อืม
adapt เราทำไงก็เลยมาทำเป็นตัวข้าวผัดประแสตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อก็คือตัวนี้เป็นจานแบบ signature ของที่นี่เลย
ใช่ใช่เราก็เอาเคยมาทำคั่วให้หอมผัดไปในข้าว
โอ้ต้องลองชิมเอาเคยไปผัดกับข้าว
ใช่ แล้วพอลูกค้าทานในร้านเราปุ๊บลูกค้าก็ถามเราว่าอันเนี้ยใส่อะไรแล้วบอกเราใส่เคยสินค้าลูกค้าก็จะซื้อเคยหน้าบ้านเขาก็กลับไปทำชุมชนก็มีรายได้อีกขั้นหนึ่งอีกต่อหนึ่งแล้วก็เครื่องเคียงของมันก็คือหมึกกุ้งปลาซึ่งประแสอ่ะเป็นของสดอยู่แล้วเราหาได้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม อือหือ
ตัวทอดมันก็คือเป็นทอดมันของประแส ซึ่งทำไม
ทอดมันนะคะ
ใช่ที่นี่จะไม่ใส่ถั่วฝักยาว
อืม เป็นปลาอะไรเอ่ย
เออจะเป็นปลาเออค่าคนกรุงเทพก็เรียกปลาปลาน้ำดอกไม้แต่ถ้าที่นี่เขาเรียกปลาสากบางอ่าบางทีก็ใช้ตัวเล็กๆแล้วบางทีก็เป็นปลาอินทรี
อ่า ปลาสาก ค่ะ แล้วทำเป็นแบบว่าชิ้นเล็กๆน่ารักมากเลยอะ
อันนี้พี่หน่องก็คือจริงๆแล้วอ่ะวัตถุดิบเนี่ยมันก็มาจากที่เดียวกันแต่พี่หน่องให้ในชุมชนเนี่ยเราสั่งเขาว่าอาจารย์นึงเขาก็จะมาส่งเราเขาก็ได้รายได้ด้วยตัวทอดมันก็จะออกหวานนิดนึงเพราะว่าทางพื้นทางทางระยองทางเนี้ยจะทานอาหารหวานอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะออกหวานนิดนึง อ๋อเหรอคะ
ใช่ทีนี้เขาก็จะมีออกรสชาติจะหวานนิดนึงแต่ด้วยความ
อืม
ไม่รู้แฮะรู้สึกว่ามันเหนียวไหมตัวทอดมัน
ใช่มันจะหนึบหนึบอะแต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อปลาคือเยอะมาก
ใช่ เขาจะต้องตีตีให้เหนียว
อืม
เพราะใช้ปลาตามพวกนี้มันจะเหนียวไงฮะก็จะตีให้มันเหนียว
ค่ะ และเมนูอื่นล่ะคะ
เมนูอื่นก็อันนี้ก็จะเป็นหัวปลาอินทรี
อือหือ
ต้มยำหม้อไฟหัวปลาเพราะส่วนเนื้อเนี่ยเราก็ทำอย่างอื่นได้เพราะฉะนั้นถ้าหัวเราจะทิ้งเราก็เสียดายถูกไหมจริงๆแล้วหัวมันอร่อยก็มาทำเป็นต้มยำ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
หรือทำเป็นต้มส้มได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเมนูตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นปลาแดดเดียว
ค่ะ อืม ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวเราไม่เจาะจงว่าจะต้องร้านไหนก็คือใครที่ทำปลาแดดเดียวนะวันนี้อาจจะเป็นปลาสละ
ค่ะ
เป็นปลาสละแดดเดียวแล้วก็มาทำเป็นยำใช่
ปลาสละเหรอคะ ปลาสละนี่คือ
จะเป็นชื่อปลาของมันจะเป็นปลาตัวแบนๆ
เหรอคะซึ่งบอกว่าจะหาได้แถวนี้
ใช่แล้ว ค่ะเขาก็แบบชาวบ้านเขาก็หาได้บางทีมันมาจากเรือประมงด้วยอะค่ะประมงข้างนอก
อ๋อ อืมแต่แซ่บสมชื่อเลยนะคะแซ่บเวอร์
<laughs>
<laughs> นี่มาที่เมนูนี้เลยไม่พูดถึงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เมนูหมูผัดกะปิ
หมูผัดกะปิ
ก็กะปิประแสอีกนั่นแหละ
ค่ะ
ใช้การยกยออย่างข้างหลังใช้ตัวยอยกมันก็จะไม่มีตัวทรายติดเท้าเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นความความอร่อยไปอีกแบบนึง
อ๋อ นี่ แล้วซึ่งพิเศษมากๆเลยจานนี้เพราะว่าที่ร้านใช้เป็นหมูสดอนามัยจากทาง ซี พีด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
แน่นอนว่ารับประกันในเรื่องความสดสะอาดปลอดภัยค่ะ ลองมาชิมดีกว่าว่าหมูผัดกะปิของที่นี่จะอร่อยขนาดไหนขอทานกับข้าวด้วยนะคะ หอมมาก
ก็อันนี้ก็จะเป็นหมึกเฟี้ยวฟ้าว จะเป็นเราจะต้องหมึกเนี่ยเราจะต้องเลือกหมึกตัวใหญ่แล้วเรามาเลือกส่วนที่มันหนาที่สุด
อือหือ
แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นเส้น มันจะมีความนุ่มของมัน
อืม
ถ้าสมมติเราเลือกหมึกชิ้นบางๆเนี่ย ตัวบางๆมันจะไม่มีความนุ่ม
มันจะไม่นุ่ม
มันจะ มันจะไม่ฟูแบบเวลาเราทานเข้าไปเรากัดเข้าไปมันไม่ฟูไง
อือหือ นี่มาถึงจานนี้ดีกว่าแพรสนใจมากๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะคะ
ผักกระชับค่ะ
ผักกระชับ
ใช่ ผักกระชับนี่ก็จะปลูกอยู่ที่ทะเลน้อย บ้านทะเลน้อย ที่ตอนนี้ที่ทำกันอยู่เขาก็จะเป็นกลุ่มทะเล กลุ่มวิสาหกิจของเขาที่ปลูกใบผักกระชับอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำจริงๆเมนูที่ร้านเนี่ยผักกระชับทำเราทำอยู่สี่อย่าง
ค่ะ
ซึ่งส้มตำของเราที่ทำไมเราถึงเอาส้มตำมาออกตัวนี้ เพราะว่าเราก็ใช้เคยอีก ถ้าปกติถ้าสมมติว่าเราใช้เป็นกุ้งใช่ไหม
อ๋อ
มันก็ปกติไปแล้วก็เอาเคยมาใส่
ค่ะ อ
แทนตัวแทนืกุ้งสดอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋อนี่คือเป็นเหมือนน้ำส้มตำ
ใช่ เพราะบางคนจะไม่ชอบที่จะราดไปตำใช่ไหม
อ๋ อ
แต่เราเอาไว้สำหรับว่าเรามากินในจานแล้วให้ให้ทาน
ค่ะ ซึ่งพอนำมาแบบว่าชุบแป้งทอดก็จะแบบว่าทานง่ายนะคะ
อ่าใช่
อร่อยค่ะ
ผ่าน
แล้วนี่มาถึงจานสุดท้ายค่ะ
อ่านี่คือเรียกหมึกกระตอยผัดดำ
มันกระตอยผัดดำ อือหือ
ใช่ที่คนที่เนี่ยมันเป็นอาหารพื้นบ้านของทางนี้ค่ะ บางคนก็ไปต้มน้ำดำระยองเนี่ยชอบเอาหมึกกระตอยเนี่ยต้มน้ำดำ
ค่ะ อ
แต่บางครั้งมันผัดมันก็ดำ
ืม
บางครั้งมันก็ไม่ดำ แต่วันเนี้ยมันดำ
วันนี้มันดำ
ใช่
สมชื่อเลย
สมชื่อหมึกผัดดำ
อ่าซึ่งสำหรับใครนะคะที่อยากจะมากินอาหารที่เป็นท้องถิ่นของปากน้ำประแสเนี่ยต้องมาทานที่ร้านนี้เลยนะ รสชาติคนนี้แซ่บถึงใจจริงๆเลย รสชาติอร่อยทุกทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นการสนับสนุนรายได้ของทางชุมชนด้วยมาที่ชุมชนนี้บอกเลยว่ามีหลายอย่างให้ทำมากๆ
ใช่
ได้ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยอย่างที่พี่หน่องว่าใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีความเงียบความสงบอยู่
อือหือ
มันมีเสน่ห์ของมันในตัวของมันเองเลยอะค่ะ จริงๆอยากให้มาลองมาลองเที่ยวที่นี่ดูนะคะ
อืม
แต่ใจคุณจะได้อะไรทุกอย่างเลย
ค่ะ
บรรยากาศไม่ว่าจะมาความเงียบสงบ ถ้าอยากจะหนีความวุ่นวายมาประแสได้เลย
จริงนะแพรว่าเสน่ห์ของที่นี่เลยเนี่ยคือความคือความเป็นธรรมชาติความที่เขายังคงเป็นแบบว่า
เรายังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย
ใช่แล้วที่นี่คือสงบมากๆแล้วคือแบบสวยอะทุกอย่างคือสวยงามมากๆเลยแล้วก็คนในชุมชนนี้ก็น่ารักมากๆด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หน่องมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวพักผ่อนแบบจริงๆ แพรแนะนำให้มาที่นี่ค่ะ ชุมชนริมน้ำปากน้ำประแสค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok นะคะ แล้วก็ยังสามารถชมความสนุกย้อนหลังได้ใน YouTube Channel Food Diary by CP ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ